ทำ microinfusion อันนี้ล้างหน้าเสร็จแล้วแปะยาชา 45 นาทีนะคะ ก็จะมีปัญหารูขุมขนกว้าง แล้วก็จะมีฝ้ากระคือส่วนประกอบสำคัญของมันก็คือจะมีโบท็อกซ์ด้วยนี่นะโบท็อกซ์ในแต่ละคนก็จะส่วนผสมไม่เหมือนกัน <laughs> อันนี้จะมีวิตามิน B ด้วยนะ ก็เลยจะสีแดงนะคะ เวลาทำหมอจะดูสภาพผิวก่อน ก็จะถามย้ำกับคนไข้ว่ากังวลปัญหาอะไรนะคะ ก็จะได้เน้นส่วนผสมนั้นไป เราก็จะผสมคนต่อคนนะคะ แล้วเราก็จะใช้หลักการเข็มเล็กๆ ผ่านผิวหนังไปเพื่อจะนำสารอันนี้ลงไปในผิวเรา เข็มมันเล็กมากเลย มันจะใช้หลักการก็คือกระตุ้นให้เกิดการบาดเจ็บเล็กๆ ร่างกายเรามันจะรับรู้ว่ามีการบาดเจ็บมีแผลใช่ไหม กระบวนการซ่อมแซมมันจะวิ่งมา นั่นแหละมันจะเกิดคอลลาเจนขึ้นมา แล้วก็ยังมีสารบำรุงไปด้วย ทำได้แค่เดือนละครั้งพอ รูขุมขนกระชับหน้าใสอะไรเงี้ย มันจะเห็นตั้งแต่วันที่3นะคะ ส่วนเนี้ยตรงเนี้ยที่เลยคิ้วไป2เซนเนี่ยจะห้ามฉีดโบท็อกซ์ เพราะว่าถ้าเราฉีดโบท็อกซ์ต่ำลงมากว่านี้คิ้วเราจะตกนะคะ แต่ตัวนี้สามารถเข้าได้เลย ทำเสร็จมันก็จะประมาณแดงๆแบบนี้อ่ะ ส่วนที่โบท็อกซ์ที่เราไม่สามารถฉีดเข้าไปได้ก็คือบริเวณนี้นะ แต่ว่า microinfusion เข้าได้นะคะ ประมาณนี้ ตีนกาบางคนไม่อยากฉีดโบท็อกซ์นะคะ ก็ทำแบบ microinfusion ได้ ก็ลดริ้วรอยตื้นๆได้ แล้วก็ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนาะดังนั้นข้อดีของ microinfusion เนี่ย ความฉ่ำวาว อันนี้ผสมไฮยาด้วยนะ มันจะเริ่มเห็นได้ตั้งแต่วันที่3เลย